หุยดีดน้ำใหญ่เลย เฮ้ยอย่าสาดมาไหมค่ะลองไป ไอ้แล้วเอาพูดหน่อย ไอคิวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะพูดก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดินดาจะมา
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ค่ะไปเลยค่ะ <laughs> เล่นน้ำที่สระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ
แต่ว่ามันมีน้ำข้างล่างด้วย
อยู่ภูเก็ต มีน้ำข้างล่างด้วยเหรอคะ
มันน้ำลงจะออกไปข้างล่าง นะลงไปแล้วนะ
ลงไปเลยค่ะ อยู่บนดาดฟ้าของโรงแรมค่ะ <laughs> ลินดาข้ามไปไม่ได้นะ วิวสวยจังเลย
แต่ว่าจิมมี่นอนหลับ
จิมมี่นอนหลับอีกแล้ว จิมมี่ไม่ได้เล่นน้ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไป
อ่ะลินดากับไอคิว อุ้ย อุ้ย <laughs> สไลด์ลงเหรอคะ เฮ้ย ลงได้ไหมลงได้ไหม เล่นกับไอคิวสองคน
เล่นน้ำข้างบน
อ้าวหายไปไหนแล้ว
ว้าว ว้าว
<laughs>
ว้าวแล้ว
ไปเข้าไปเล่นข้างล่างแล้วจ้ะ
ฮัลโหล แล้วคือหน้าตาตรงนี้นะ คือรอมาก มามา มาช่วยไปเล่นตรงนั้น
ตรงนั้นลึกลงไม่ได้นะคะ
ได้นะเราไม่ได้
มาตรงนี้เราลินดาลงตรงนี้ฝั่งนู้นมันลึกค่ะลูก มันต้องเล่นสระเด็ก
โอ้ยจอแบบนี้ เอ้ยไอชิว
ไอคิวไปไม่ได้ น่าลงไปเลยอ่ะลงไปด้วยกันสองคนเลยค่ะ ไปเลยไปเลย
ดี ไปกันแล้วว้าวว้าว ไอเชื่อสนามดินดาว
ก็เล่นน้ำด้วยกันก็สาดน้ำได้
ดีดาไป ดูดีดา ดีดาไปชิมเล่นกันดีกว่า
ลงไปก่อนใครเป็นจระเข้ ลินดาเหรอลินดาไล่จับไอคิวเลยไอคิวรีบหนีแล้วแล้วลินดาเป็นจระเข้ ลินดาเป็นจระเข้ ลินดาไล่จับแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี <laughs> อ้าวจับได้ไหม <laughs> ไอคิวเป็นจระเข้ไอคิวไล่จับลินดาเลยลินดาวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีค่ะลินดาวิ่งหนีไอคิวไล่จับลินดาเลยไอคิวเป็นจระเข้ เร็วๆไปจับลินดาเลย ลินดาวิ่งหนีแล้วนะ ไอคิวเป็นจระเข้ไอคิวเป็นจระเข้ เปียกหมดเลยเปียกหมดเลย
น้อย
เหนื่อยเลยเหรอ
ไปกัน ไปไหน
โอ้ยอย่างนี้โอ้ย
ไม่ดึงเกงไม่ดึงเกงเกงหลุด
<laughs> โอ้ยลินดาสนุกจังเลย <laughs> ลินดาขี่หลังป๊าป๊าเลยลูก ขี่จระเข้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนั่งหลังมานั่งหลังมา
ป๊าป๊าเป็นจระเข้แล้วขี่หลังนั่งหลังเลยนั่งหลังป๊าป๊าเลยค่ะ ลินดานั่งหลังป๊าป๊าเร็ว ขึ้นหลังเลย
เอาเยอะแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไอคิวขึ้นเลย
ไอ้ที่
ไม่จมหรอกไอคิวไม่จม ไปโอ้ย ขี่จระเข้ไปแล้ว หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว ลินดาขี่จระเข้ลินดาขี่ปลาโลมาหรือจระเข้
ไอ้เจ๊ก่อนแล้วเดี๋ยวบ้านจะพุ่งกันนะเจ๊ก่อน
เกาะไว้ดีๆนะ
ก่อนนี่เหรอ
ป๊าป๊าจะเป็นเรือเร็วไปแล้วนะ 1 2 3
ไม่เกาะแขนไม่เกาะแขนไม่เกาะขานะเกาะนี่
จมน้ำแน่ๆ
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.